สวัสดีครับ ตอนนี้แอดก็มาอยู่ วัดป่าแห่งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมมาตามเลข น้ำปูเนาะครับเนาะ เมื่อมื้อนึงกับพวกเขาหรอกครับรถ ปูก็ให้64กับพวกเขาหรอก นี่แหละครับเดินนี่แหละปูเห็นห้องน้ำเนาะครับเนาะ ยังขาดทุนขาด ปัจจัยอยู่เนาะครับท่านผู้ชมยังบ่พอ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรพารวยครับเด้อ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับท่านผู้ชม มาหาแนวทาง หา ตัวดีตัวเด็ดไปฝากพี่น้องเขาเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมนำกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
เป็นหนึ่งก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้
แล้วค่อย แล้วค่อยว่าสิเว้าใหม่ได้คันท่านใด
ครับ อันนี้ปูฟันว่าจังไดครับนี่
ฝันว่า ไปเล่นน้ำว่าซั่น มันฮ้อนที่จังได ฝันว่าได้ไปเล่นน้ำเนาะ ปิงเลยกัด มุนป้าเป็นปิงกัดเป็น สูงให้ปิงว่ามันกัดปิงใหญ่เด้ตัวเท่านี้โป้นี่ล่ะคิดว่า
ครับ
ได้สูนให้ปิงมันดึงบ่ออกเนาะดึงแห้งแล้วก็บ่ มันคล้ายๆว่ามันเจ็บคือมันมึนขาเฮานะว่าเลยผมเมียขึ้นเลย ก็เลยตีเป็นสีเลย อัน เขาเลยตีเป็น ปิงแปดเนาะ819
ปิงแปดน้ำหนึ่งกันบ่ครับ
อย่างนึงบัดนี้มื้อนี้ค่อยได้คิดหยังก็เลยทำวัดตอนเช้า ก็เลยขอจุดธูป ธูปมันเป็นตัวนี้ หามันหนึ่ง
อันเลขทูปบ่ครับ
เลขธูปเด้อ
โอ้เป็น938
เลขธูปอันนี้เลขนิมิตที่ ตัวนี้มันมาคร่าวๆนี่ ในเวลาเราคิดมันสิเห็นแต่ตัวเลขตัวเดียวนี่แหละมันสิเห็นมากล่องมากล่องอยู่
อ๋อ
ในจิตเท่านี่แหละ อันนี้เป็น แล้วแต่ มันสิหลายตัวเกินไป
ครับ อันตัว81นี่เป็นเลขล่างบ่ครับ
อันนี้ล่างเด้นี่
โอ้ครับเลขล่าง
ล่างโลกนี่ อันนี้บนสองอันตัดเอาแต่ว่ามันสิ ฝันอันนี้ฝันอันนี้ธูป
ครับ
อันนี้นิมิต นี่
อันนั้นเลยครับ อัน มื้อนี้อันกับปูไปใส่มาท่าน
เป็นงานศพมัน
อ๋อ
งานศพมันก็มา แต่ว่าผู้ตายมัน78 87
โอ้78 87
อายุ 78เมื่อพศเพิ่นเด็กมัน87มันสิบ่ออกอยู่บ่ซั่นเนาะมันมาตัวเดียวกันไม่ได้87
อืม 87จ้ะครับ
87อันนี้ก็เป็น7เป็น8ก็ได้นี่โอ้ตัวเนี้ย
โอ้ ตัวหนึ่งนี่บ่ครับ
แม่นตัวนึงมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้
โอ้
เออ
อันหนึงก็เจ็ดตัวเดียวกันดีครับ
ปิงนี่ตีปิงให้แตกเลยนี่
ครับ
ทั้งศูนย์ใส่จังซี่นะแล้วแต่เฮาก็เว้านั่นเนาะ
อืม
ทั้งศูนย์แห้งเพราะว่าหันซ่ามันกัดดึงบ่ออกนะมันศูนย์ผู้เมีย
เอาคันศูนย์แห้งอยู่บ่เป็น80บ่ครับ
ก็ประมาณ
<laughs>
ก็ได้ก็อาจคิดเอา
อืม
มัน
คิดเอาแปลเอาอันบ่ครับ
แถวเด้อ
ครับ
มันก็ดวงให้เพราะว่ามันสิมาอยู่ในหลัก8บ่หลัก8ก็หลัก1คิดว่าว่าในหวย
โอ้ อืมครับ
เฮาสิเอารถมันค่อยบ่ปานใดเด้
อืม อันนี้81นี่เลขกันฝันเนาะครับเนาะ
ฝัน
อันนี้เลขกันนั่งสมาธิเอาบ่ครับนี่
บ่ถูกนี่ข่อยขอมือข่อยจัดข่อยนะ
โอ้เลขธูป
ขอเพิ่น ขอธูปนำมัน
โอ้
อันแนวเขาเจ้าเอาธูปมาขายนะเขาเลยอธิษฐานเอา
โอ้เลขธูปที่ครับ
เขียนนำแน่เลขธูป
เลขธูปโอ้เลขธูปมี938โอ้อันนี้เลขธูป อืม
อันนี้เลขนิมิต
อันนี้เลขปูนางเอาบ่ครับนี่
นางนิมิตนี่
นะครับอืม517แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขล่างเนาะปูเนาะ
แม่น
ตัวนี้เป็นเลขล่าง อันนี้เป็นเลขบน
คือฟันธงให้เลย เพราะว่ามันจังได้
อัดฟันธงตัวไหนครับ
81นี่ล่างแท้
81เล่นบ่ครับ
มา8แท้ๆคือว่าศูนย์แห้งเลย
โอ้ครับ
วัดอีหลีเนาะ
เอาขั้นศูนย์แห้งก็เป็น80ก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
80ก็ได้
พิจารณาเอาปานนั้น
ครับ
นั่นละเอาที่เจ้าเฮานี่ล่ะ
ครับบ่ต้องเอาหลายเนาะครับเนาะ
บ่ต้องเอาหลายเพราะว่ากัน
เอา 81 80นี่แหละ
สำหรับล่างนี่นี่
ครับ
อันนั้นซุมมันบนตัดเอาบัดนี้
ครับตัดเลนเอาเนาะครับเนาะ
ตัดเดินเอา
เลขธูปนี่ก็ตัดเลนเอา
แต่ให้เน้นแน่หันอัน38 39นี่
โอ้38 39ด้วยครับ
เน้นแน่เพราะว่ามันอาจจะเพราะนิมิตของข่อยมัน517นี่ มันมักสิมาเด้
อืม
แต่ว่าก็คนเฮามันก็ เอาอย่าหักพิงเนาะ
ครับ
อย่าหักพิง เสมอภาคกันจัก 20
ครับเสมอภาค เสมอภาคก็ตัดเลนหกประตูแล้วครับนี่
เออ ขนาดเสมอภาค
<laughs> คันเสมอภาคก็เลน อืม
มันเป็นใช่ งวดที่แล้วข้อยเสียดายยังว่าข้อยบันทึกอันรางวัลเลขหน้าอยู่ได้8,000อยู่
โอ้ปูถือลอตเตอรี่เลขหน้า
ซื้อ เนี่ย
โอ้เอาปูดวงดีมาสองงวดแล้วตอนนี้
520 520แล้วก็167
อ๋อ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้มันต้องออกข้างหน้าเขาเลย
โอ้ครับ
พอบางหันฟันธง167ได้มันออก279
ครับ
เออ972เนาะ ตอนนี้
97972 ครับ
6 มันตีลังกาครับเนาะ1ขึ้นแต้มหนึ่งก็คือว่าความ
ครับ
เฮาตีบ่เป็นล่ะว่าเนาะ
แต่ว่าขั้นเลขออกแล้วจะตีข้างครับ
ด้วยแม่นคือหยังนี่เลขออก
แม่นครับ อืม
มันก็มันใกล้ๆเคียงกันนะกันเนาะ
อืม โอ้งวดบางหนึ่งปูยังได้เลขหน้าอยู่
167หั่นน่ะมันไปก็มัน
อ๋อครับ
บัดนี้52น่ะเขาเลยมัก52เพราะเขาเลยเอา0ใส่จังซี่นะคล้ายๆว่าโอ้มักไอ้ 0
อืมครับ
ก็52071667ตัว167ตัวเนาะ ก็ได้สองคู่สองใบมันสองคู่คู่หนึ่งสองใบ
ตัวร่อง
ถึงตัวหน้าเฉยเนาะ
อันงวดก่อนตัว
ว่าสิบ่ได้
อันงวดก่อนตัวร่องปูมันก็บ่อันมัน อันตัวร่องมันก็ใกล้เคียงอยู่เนาะครับเนาะ ตัวร่องนี่แหม12กับ22กับ64ก็อันปูได้ตัวใดครับนี่
ว่าใด
งวดบางหนึ่งบ่แม่นนั่นบ่ครับนี่ หนึ่งงวดบางหนึ่ง ปูก็ให้ต้าน ให้25ครับ76
เพราะว่ามันเป็น
นี่คันเอาตัวนี้ใส่กัน <laughs> เนาะนะ
นั่นล่ะ
นี่ไหมครับนี่
นั่นล่ะมันมาแบบนั้น
ครับมาแบบนี้
บัดนี้เฮาก็เอาจุดจับจุดเอา
ครับ
จับจุดที่มันมา คือว่าข่อยเฮ็ดมัน คันผู้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเขาเจ้าก็บ่คราวเดียวเด้
เลขมาเหมือนเลขมาเหมือนได้ครับนี่งวดก่อนนั่น มี4มี2มี7เลขมาเหมือนดิเก้าก็มี เก้าก็มี4ก็มีโอ้คันมันเลขวิ่งนี่เข้าหมดเนาะครับเนาะ ถ้ามันเลขวิ่งนี่เข้าหมดเด้งวดก่อน
ประมาณนั้นนะ
มันมี 4มี9มี4มี2มี7ถ้ามันวิ่งนี่เข้าหมดเลยนี่
ทั้งบนทั้งล่างแหละติ
ถ้ามันวิ่งนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนี่ครับนี่
ประมาณนั้นล่ะ
ครับถ้ามันวิ่งงวดก่อนนั่น
เอาว่านี่ อันนี้
ครับ
นะ
งวดนี้นี่ฟันธงให้เลข81กันบ่ครับ บ่มีผาดบ่ครับ <laughs>
กับบ่แน่ละเนาะ
ครับของหมู่นี้มันบ่แน่เด้
บ่แน่นอนเด้
เลขตั้ง100ตัวเนาะครับเนาะ
ทั้งร้อยตัว
เลขตั้ง100ตัวมาให้ตัวเดียวเนาะครับเนาะให้เน้นตัวเดียว ว่าเกี่ยวแน่นอนเอา100%ก็บ่แม่นเนาะครับเนาะ
เอานี่ร้อยอันนี้50 50สิ
อั
อันนี้ร้อยอันนี้50
นนี้บ่ครับ
50
โอ้ อัน81นี่100%ติครับแต่ว่าตัวนี้บ่คันตัดเลนก็ได้เด้ครับตัดเลน6ประตู
เลขมันสิมาตัวเดียวบนล่างเด้อ เขากำเขาว่าเขากำ เบอร์หนึ่งก็แต่
โอ้ เอาเลขตัวเดียวสิมาบนล่างเลยบ่ครับ
เอาอีดีที่เห็นว่าหั่นบางงวดก่อนมัน
งวด4004บ่ครับ
เนี่ยมันก็มี4จังเด้มันบอก
ครับ4004แล้วมันออกปีที่แล้ว
นั่นล่ะให้ระวังตัวนี้ยังว่าเขาสิกำไปตัวนึงมัน บ่อยู่หลักหนึ่งกับหลักสองสังเกตเบิ่งอันลอตเตอรี่ แล้วมันออกมามันสิบ่มีตัวใดมันสิมาปนแค่ตัวเดียว ไปเลี้ยงลอตเตอรี่เบิ่ง เลขมันสิเพราะว่าออกมาโลด
อืม
ทั้งบนทั้งล่างตัวเดียวหั่น แต่ว่า ยังข้อยก็จำบ่ได้แล้วมันโดนแล้วครับ
แต่ว่าเจ็ดนี่มาป่ะครับ อันเจ็ดเดินมาหางวดเลยเด้ครับนี่ ฮะ
บ่แน่
มาอันงวดนี้สิบ่ลงล่างบ่ครับงวดนี้
มันอาจสิตองสิเบิ้ลก็ได้
โอ้ตองสิเบิ่นก็ได้บ่ครับ
คือ1กับ7ตัวเดียวกันบ่
ครับ
177เฮ็ดจังได๋
อืมครับ
หรือ117เฮ็ดจังได๋
เออครับ
แม่นบ่ซั่น ก็มันมีลักษณะนี้มันแปลไปได้หลายทางอันนี้พอสัวกันเนาะ
ครับ
เพราะมันสิเบิ้ลอยู่ดิเลย
แม่นอยู่ครับ
คิดว่าซื่อๆดิ มันสิเบิ้ลนั่น7788นี่บ่
77นี่บ่ครับ
เอานั่นแหละมันเด็กมันขันมัน เอาร้อยกินคนเอาตัวเดียวอยู่เบิดปีดิ
โอ้แม่นอยู่ครับมันมาหางวดเด้ครับ
สังเกตดูแล มันมาว่าเห็นบ่เก่ามา
ครับ
เก่าเก่าอยู่หั่นปีไก่6 7 7 6 6 5 5 6อยู่หั่น
ครับ
แม่นบ่
แม่นอยู่ครับปีกายนี่แม่นอยู่
เขาจับจุด
56 57อิหยังอยู่นี่
ตัวใดมันมา มันสิเป็นพระเอกตัวหนึงอยู่เด้ปีหนึง
โอ้ครับ
บ่หลักร้อยก็หลักหน่วยอย่างนั้นหลักสิบอยู่หั่นเขาก็
เว้ย
ปนหมู่อยู่
แต่ว่าปีนี้มันว่าปีนี้นี่ว่ามันเจ็ดเป็นพระเอกกันบ่ครับ
อืม
<laughs> เจ็ดหางวดได้เด้อครับ หางวดติดอยู่เด้
หามันว่ามันเอาอีกมันก็บ่นั่นนี่ ว่างเน้นบ่เอา เก็บกันนึงละของอันนี้ละ
ครับครับ 81เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะอันนี้เป็นเลขบน938 517เนาะครับเนาะ ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับเนาะ เมื่อวันที่16มิถุนายนนี่ โชคหมานสุผู้สุคนนะครับเด้อ
มันบ่เอากาแฟบ่
นะครับเนาะ โชคหมานสุผู้สุคนเรื่อยๆเฮงๆนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ
ข้าวกระโดดอยู่
ครับ